สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Figma 527 Ange
ก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร แต่อยู่ไป วันหนึ่ง เธอเดินเข้ามา มากมายเป็นผู้ชายคนนี้ที่มีค่า เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉัน
มี2ชั้นครับ
เมื่อเธอเดินออก
ชั้นที่เป็นฟิก กับชั้นที่เป็นโต๊ะ
ฉันไปอะไรอะไร
แองจี้
ก็กลับดูสดใส
ยืนครับ แองจี้ยืน
ในวันที่เธอไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์ เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป ก็ทนเถอะนะเพื่อรักเธอ คำหวานที่เธอพร่ำบอกนะมันไม่ใช่เรื่องจริง ถ้าเธอจะทิ้งก็ไปได้เลยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันมีค่าปล่อยเขาเข้ามาและพาเธอเดินจากฉันไป
แองจี้ กางแขนครับ
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต
อ๋อ
ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
<laughs> ก็จะเป็นแบบแขนลอยๆเสื้อขาดๆอย่างนี้นะ
มากมา ย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใส
มันถอดออกได้เลยไหมเนี่ย
ในวันที่เธอไป
โอ้ ถอดออกได้เลย
ทำไมฉันต้องทนทุกข์
หมุนแขนครับ
เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
ศอก
มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป
ข้อมือ ก้มหน้า เงยหน้า
เธอทำให้ได้รู้
ก้มตัวครับ
ว่าเธอนั้นแค่เอาใจ
เอนตัว
ไม่ใช่รัก แค่หวั่นไหว
สีโตก
ไปตามสายลม
เตะไปข้างหน้าฮะ
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิ
อู้
ต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
หลุด
มากมาย
เตะเอาข้างหน้าได้แค่นี้ครับ
เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์
เตะไปข้างหลังครับ
แทบตายทำไมต้องยอมโดนทำร้ายจิตใจเรื่อยมา
เข่า
มันคงถึงเวลาที่เธอนั้นจะไปไหนก็ไป
ข้อเท้าครับ แต่ไม่มีปลายเท้านะ กลางขาครับ มีผู้กัน ผู้กันน้อย กับตัวคัตเตอร์ Crafting Knife
ตัวคนเดียวก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร
ใบหน้าที่ได้มาเพิ่มฮะ ใบหน้ายิ้มแย้ม แล้วก็ใบหน้าแบบ
แต่อยู่ไป
ไม่พอใจ หรือว่าเขินๆวะ
วันหนึ่ง ก็มีเธอเดินเข้ามา
อ่ะ ประมาณนี้แหละ
มาบอกว่ารักกันซะมากมาย
มีหมาน้อย โอ้ หมาน้อย
ฉันคือผู้ชายคนเดียวที่มีค่าแต่เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉันไป
หมาน้อยขยับคอได้ หมุนคอได้ครับ หมาน้อยหมุนคอได้ มีแขนครับ
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต
ให้เปลี่ยน เพราะว่าแขนอันนี้เวลาถอดเสื้อก็
ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
ไม่ควรที่จะมีแขนเสื้ออยู่
มากมา ย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใส
ปืนยิงสี ปืนพ่นสีอ๋อ
ในวันที่เธอไป
หน้าตาเหมือนอุปกรณ์พ่นสีอะ
ทำไมฉันต้องทนทุกข์เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้ขยับได้ครับ
ปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก
เฮ้ยยะ เก้าอี้
็ ไป ก็ทนมานานกับรักที่เธอนั้นลวงหลอก
อ๋อ ล้อ เก้าอี้ฮะ จะหมุนอย่างนี้ได้
คำหวานที่เธอพร่ำบอกนะมันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วก็ตัวเก้าอี้ฮะ
ถ้าเธอจะทิ้งก็ไปได้เลยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันม
อันนี้ไม่ได้ตรง
ี
ไม่ได้เป็นกลมๆนะ
ค่าปล่อยเขาเข้ามาและพาเธอเดินจากฉันไป
มันเป็นกลมแหว่ง กลมแบบแหว่งๆอ่ะ ให้มันเข้า ปั๊บ
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต
ล็อกครับ
ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี
แผงที่เป็นโต๊ะครับ
มากมายเรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใส
โต๊ะครับ
ในวันที่เธอไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์ เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป
ถุงมาตรฐานของ Figma ฮะ
เธอทำให้ได้รู้
Figma Angie
ว่าเธอนั้นแค่เหงาใจ ไม่ใช่รัก แค่หวั่นไหว
สารพัดอุปกรณ์ฮะ
ไปตามสายลม
นี่เปลี่ยนแขน
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี มากมาย เรื่องเลวร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์แทบตายทำไมต้องยอมโดนทำร้ายจิตใจเรื่อยมา
อันนี้มือยิง มือจับบาซูก้า
มันคงถึงเวลาที่เธอนั้นจะไปไหนก็ไป
อ๋อ แล้วก็มีมือแบบ นี่มืออะไรวะนี่
อยู่ตัวคนเดียวก็ดีไม่ต้องวุ่นวายอะไร แต่อยู่ไป
มือจับผู้กัน
วันหนึ่งก็มีเธอเดินเข้ามา
ก็เหมือนจะจับได้นะแต่ไม่น่าจะ
มาบอกว่ารักกันซะมากมา
ไม่ค่อย แน่นเท่าไหร่
ย
มันจะไหลออกง่าย
ชายคนเดียวที่มีค่าแต่เขาเข้ามาแล้วเธอก็เดินจากฉันไป
แล้วมือนี้ มือนี้หลวมเลย
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต
มือจับอะไรวะเนี่ย
ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดี มากมา
มือพวกนี้มันไม่ได้จับแน่นนะฮะมันจับแค่ว่าพอจับอ่ะ
ย เรื่อง ร้ายก็กลับดูสดใสในวันที่เธอไป ทำไมฉันต้องทนทุกข์
ไปหลุด
เพราะเธอเชื่อฟังคำลวงเธอเสมอเจอแต่ความช้ำใจ
แล้วก็มาวิธีเปลี่ยนหน้าฮะ
มันปวดร้าวเกินจะทนรับไว้เธอจะไปไหนก็ไป
ดึงผมออก ดึงหน้าออก ยัดหน้าเข้า
ก็ทนมานานกับรักที่เธอนั้นลวงหลอก
หน้าตาไม่พอใจเท่าไหร่
คำหวานที่เธอพร่ำบอกนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง
เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของแองจี้ครับนาเดชิโกะ Black Magician Girl ครับลูกะมิคุอาควา
ถ้าเธอ จะทิ้งก็ไปได้เล
อายาเซโมริรันโมริโคโกโรโคนันนารูโตะอัลตร้าแมนแซดเบต้าสแมชอัลตร้าแมนรีเบิร์ตโบลี่
ยเมื่อเธอไม่เคยจะเห็นฉันมี ค่าปล่อยเขาเข้ามาแล้วพาเธอเดินจากฉันไป
เวจิต้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้
เมื่อเธอเดินออกจากชีวิต ฉันไปอะไรอะไรมันก็ดีโอ้โอ้โอ้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้